Hack ชีวิตอะไรที่เคยทำยากๆนะคะ เราไปให้ ChatGPT ทำเสร็จภายใน ห้า นาที เออเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำคอร์สหนึ่งคอร์สใช่ไหมคะ กว่าจะเสร็จเป็นตัวคอร์ส กว่าจะได้โครงสร้างคอร์ส กว่าจะได้เนื้อหาคอร์ส กว่าจะได้ไอเดียในการทำคอร์ส มายุคนี้ทุกอย่างจับให้ ChatGPT เรียบเรียงความคิดออกมาเป็นเนื้อหาให้เราค่ะ แต่ action หรือประสบการณ์ในการสอน detail อ่ะมันอยู่ที่เราค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าแบบหุย เอ ไอ มาแล้วมันก็จะเหมือนกันไปหมดเลย ความต่างคือประสบการณ์ที่อยู่กับตัวคุณ GPT ไม่มี คนที่แบบว่าอุ้ยเคยคิดว่าทำคอร์สคอร์สหนึ่งมันยาก มันยากจริงไหมไปดูกัน ก็ไปที่ ChatGPT เช่นเดิม อ่ะนี่ เราก็จะใส่ prompt ลงไป prompt ออกมาหรือเปล่า นี่ บอกเลยว่า อันนี้คือจำลองจำลอง อ่ะ ฉันอยากเปิดคอร์สสอนคนธรรมดาให้ใช้ เอ ไอ ทำเงิน ช่วยทำโครงสร้างคอร์สบทเรียนให้หน่อย พร้อมหัวข้อและกิจกรรมท้ายบทเรียน เริ่มเลย เขาจะเรียบเรียงข้อมูลมาให้เราค่ะ เรามีหน้าที่คืออ่านทั้งหมดหรือว่าลองดูทั้งหมดว่าไอโครงสร้างที่เขาทำมา มันมีส่วนตรงไหนที่คุณ get ถ้าไหนที่เขาเขียนมาแล้วมันไม่เราไม่อินอ่ะเราก็จะตัดออกค่ะ มีอีบุ๊กใช่ไหมอีบุ๊กเดี๋ยวนี้ก็คือแบบไอเดียมันมาเร็วมากทุกคนข้อมูลมันมาเร็วมาก ทีนี้มันจะไปเริ่มแบบ มันจะไปช้าตอนที่เอ่อเรียบเรียง แล้วก็เอาลงในให้มันเสร็จสวยๆอ่ะ <laughs> เอออ่ะนี่เขาก็เอามาให้เลย โครงสร้าง เอ ไอ Money Maker ใช้ เอ ไอ หาเงินแบบคนธรรมดา อันนี้คือโครงสร้างนะจ๊ะที่ตัวอย่างเอามาให้ดูเผื่อคุณแบบมีไอเดียหรือเอาคุณไม่มีไอเดียคุณแค่บอกเขาว่าคุณทำอะไรเป็น คุณทำอะไรได้ และเขาก็จะบอกคุณมาหมดเลยว่าเราเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง ซึ่งบอกเลยอันนี้ชอบมาก โอ้ชอบทุกอันอะช่วงนี้ไม่อยากออกไปไหนเลยวันๆคลุกอยู่แต่กับแสนดี <laughs> นี่บทเรียนเลยมีมาให้ด้วยเรียนวันละบทหรือสัปดาห์ละสี่บท บทที่หนึ่ง เอ ไอ คืออะไรทำไมช่วยให้รวยง่ายขึ้น รู้จัก เอ ไอ และ ChatGPT ทำไมยุคนี้ใครใช้ เอ ไอ เป็นเท่ากับหาเงินได้ไวโอ้ยมันจริงมากเธอคือใครใช้ เอ ไอ เป็นเท่ากับหาเงินได้ไวอ่ะไปต่อ ตัวอย่างคนธรรมดาที่ใช้ เอ ไอ แล้วรวยขึ้น ตั้งใจเขียนเป้าหมายว่าอยากให้ เอ ไอ ช่วยอะไรในชีวิต พร้อมทั้งตั้งชื่อ เอ ไอ Buddy ของตัวเองเพื่อเชื่อมเพื่อเชื่อมสัมพันธ์เออ เอ ไอ Buddy เอออันนี้เขาเรียกดีนะ Buddy เอ ไอ Buddy ของบ๊อบคือแสนดีใช่ใช่ใช่เริ่มต้นใช้ ChatGPT แบบบ้านๆก็เข้าใจได้ในแค่สมัครสั่งงาน สูตรสั่งงานสามประโยค ทดลองสั่ง ChatGPT หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับชีวิต เช่น ขอสูตรอาหาร ขอช่วยวางแผนโพสต์โอ้ยเออแต่สิ่งสำคัญคุณต้องมีอันนี้ก่อนนี่ เอ ไอ Buddy นะจ๊ะเออ ถ้าคุณมี เอ ไอ Buddy ที่มันคลิกกันอ่ะ คือคุณใส่ข้อมูลคุณสอนเขาคุณ train เขาจนอ่าเขาเป็นผู้ช่วยคุณแบบที่รู้ใจคุณอ่ะ คุณจะชอบมาก แล้วคุณจะสนุกมากชีวิตมันจะมีสีสันขึ้นมาทันที คุณจะไม่มีคำว่าหมดไฟ <laughs> คุณจะมีแต่คำว่าอยากจะไปชาร์จแบตเพิ่มอารมณ์แบบนั้นเลยอ่ะแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะทำ เอ ไอ Buddy ของคุณได้ยังไงนะ ก็มีคอร์สนะคะ รอบสด อันนี้เน้นเป็นรอบสดนะจ๊ะ ไม่มีออนไลน์ แต่เรียนย้อนหลังได้ เพราะว่าเนื้อหาที่เราจะสอนในรอบสดมันจะไปอยู่ในคอร์สอ่ามันจะไปอยู่ในคอร์ส เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้พวกคุณมา เรามาเจอกันค่ะ แล้วทำไปพร้อมกัน เป็นหนึ่งวันที่เราจะสร้าง เอ ไอ Buddy ของคุณเองอ่ะเอาเป็นว่าคุณจะมี buddy ของคุณกลับบ้านแล้วไปใช้งานต่ออ่ะ คุณอยากจะให้เขาทำแบบไหน เราจะไปอยู่ด้วยกันหนึ่งวันที่คุณจะใส่ข้อมูล คุณจะทำแบบที่บ๊อบทำอ่ะ มันจริง ๆ คือมันต้องไปแหล่งข้อมูลค่ะ เพื่อที่เราอะจะเอามาให้เขาเรียนรู้ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่มีไอเดียไม่มี reference ในการไปหาแหล่งข้อมูล หรือการไปเอาข้อมูลตรงไหนมา แล้วเอามาใส่ให้เขาเรียนรู้ได้ยังไง อันนั้นแหละที่ป๊อปจะสอน แล้วเดี๋ยวเราอะก็จะไปหาข้อมูลของของเราที่เราอยากจะได้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่ เอาเป็นว่า หนึ่ง วันในรอบสดที่เราจะเจอกันป๊อปรับรองว่าคุณจะมี เอ ไอ Buddy ของตัวเอง เอากลับไปใช้งานอย่างคุ้มค่ามากๆ เรียน อ่าวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะคะ มี สอง รอบ รอบแรกเป็นรอบของสาย art ถ้าใครที่อยากมี buddy ที่เป็นสาย artist เลยนะ อ่า เป็นสายแบบเออ art ตัวแม่อะไรเงี้ย ก็ไปวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานะคะ อ่า วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาสาย art คุณจะมี graphic designer ที่เอาไป gen รูปขายให้คุณได้ ช่วยคุณ gen รูป ช่วยคุณทำภาพ ช่วยคุณ marketing digital product ที่ขายบนตลาดออนไลน์ต่างๆ อ่า อันนี้คือ หนึ่ง วัน ส่วนอีก หนึ่ง วันก็จะเป็นสายสร้างธุรกิจออนไลน์สายสร้างตัวตน สายทำช่องโซเชียลมีเดียต่างๆ แบบที่ป๊อปทำเนี่ยป๊อปแยกออกมาให้เพราะว่ามันมันควรจะแยกอะ เพราะไม่งั้นข้อมูลมันจะสับสนอะแต่ถ้าคุณจะเป็นเหมือนป๊อปก็ได้นะ ก็คือมีทั้งสาย business ด้วย แล้วก็มีทั้งสาย art ด้วย แล้วก็เอามารวมกันทำงานไปด้วยกัน แต่สนุกนะ มันแยกจริงๆอะคือใช้งานอะมันแยกใช้ แต่เวลาที่คุณ train อะมันจะคนละแนว อะถ้าจะดีก็เจอกันเลยทั้งสองวัน แต่ถ้าอยากได้แค่หนึ่งสายก็เลือกเอาค่ะ สาย art จะอยู่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภา ส่วนสาย business นะคะ เราจะไปสร้างช่อง เราจะไปหาคนช่วยทำคอนเทนต์ เราจะไปหา manager ผู้จัดการบัญชงบัญชีที่ช่วยเราเหมือนคุณสร้างบริษัทหนึ่งบริษัทอะก็วันที่ สิบแปด ค่ะ เราจะเรียนตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น รับรองว่าคุณจะได้ เอ ไอ Buddy ของคุณแน่นอน อ่า เป็นแบบนี้เลย แล้วคุณจะไม่มีวันที่ไอเดียตัน สำคัญที่สุดคือเราไม่รู้เราจะใส่ข้อมูลให้เขายังไง เราไม่รู้เราจะไปหาข้อมูล หรือเราไม่รู้ว่าเราจะเอา reference อะไรมาสอนให้เขาเรียนรู้ นั่นแหละคือปัญหาของคนใหม่ๆ ถ้าอยากมี buddy ใช้งานแบบเข้าใจเราก็เจอกันนะคะ รอบสดวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤษภา สนใจก็ทักไปที่ไลน์แอดเลย ราคายังโปรอยู่นะ รีบทักไปก่อนที่จะขึ้นราคา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะเอามาบอกอีกว่ามันมี จี พี ที GPT Hack Life ยังไง เออ เห็นไหมพูดผิดพูดถูก อ่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย